ผมจะพาไปถอดบทเรียนก้าวแรกที่เป็นความสำเร็จในเบื้องต้นสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์กับโรงเรียนนานาชาติอันดับต้นของเมืองไทย โรงเรียนนานาชาติที่ผมว่านั้นคือโรงเรียนนานาชาติที่ลูกสาวผมก็เรียนอยู่ครับ นั่นคือ ISB หรือว่า International School Bangkok นั่นเองครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบนาที วันนี้มีอะไรจะมาบอกครับ ตั้งแต่ตอนที่กระทรวงศึกษาธิการสั่งปิดสถานศึกษาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ใช้เวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นครับ ในการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ISB ต้องมีการปรับตัวกันพอสมควรครับ เรียกคุณครูทุกคนในโรงเรียนเข้ามาเพื่อประชุมหารือ และฝึกการเรียนการสอนในรูปแบบ Interactive ครับ หรือการสื่อสาร สอง ทางนั่นเอง ISB เองมี iPad ให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ หมายความว่านักเรียนจะใช้เทคโนโลยีกับการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ชั้นป .หนึ่ง เป็นต้นมา แล้วก็จะมีการมอบ MacBook ให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล เขาคิดค่า MacBook ลงไปในค่าใช้จ่ายของโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เทคโนโลยีที่นำมาใช้กันนะครับ เริ่มจากอันแรกแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Zoom เนี่ยแหละครับ ครูเองก็ไม่ได้เก่งกับการใช้เทคโนโลยีแบบนั้นตั้งแต่แรก แต่โรงเรียนครับมีการ training ครูทั้งโรงเรียนพร้อมกันครับเพื่อให้ครูใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์นึงครับให้มาใช้เทคโนโลยีนี้ และทำให้เกิดประสิทธิภาพได้มากพอสมควรครับ สามารถที่จะเห็นนักเรียนได้เป็นรายบุคคลได้ แล้วสามารถที่จะโต้ตอบได้เมื่อครูต้องการ และที่สำคัญครูยังสามารถแชร์เอกสารแชร์ไฟล์หรือจะแชร์วิดีโอเพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็ทำได้ การเรียนการสอนที่เดิมที่อยู่ในห้องเรียน กับการที่เราต้องเรียนแบบห่างไกลกันประสิทธิภาพได้กลับมาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรียนผ่านทาง Zoom Application ครูจะไม่รู้เลยครับว่าเด็กคนนั้นกำลังมีปฏิสัมพันธ์กับครู หรือว่ากำลังคุยอยู่กับคนอื่นๆ คุณครูก็มีกระบวนการตรวจสอบการเรียนรู้ของเด็ก เพราะว่าเปิดไมค์ของเด็กนักเรียนแล้วก็ถามเด็กนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง ก็ดีมากๆเลยครับที่มีการใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด และนอกจากนั้นครับ ISB ก็ยังใช้ Google Classroom นะครับเพื่อที่จะทำให้เด็กนักเรียนแต่ละคนนั้นสามารถที่จะสื่อสาร และก็สามารถที่จะมีตารางของการเรียนการสอน และมีการแจ้งเตือนไปถึงอีเมลของนักเรียนเป็นรายบุคคลได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับ Calendar หรือว่าปฏิทินของเด็กนักเรียนเป็นรายบุคคลได้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ โรงเรียนยังมีการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อ Seesaw นะครับ แอปพลิเคชันนี้ก็จะสามารถที่จะเป็นห้องเรียนที่ครูในห้องนั้นสื่อสารกับนักเรียนเป็นรายบุคคล จะมีการส่งงานเป็นคลิปวิดีโอเป็นรูปภาพ หรือว่าเป็นรูปที่ถ่ายจากการที่เด็กนักเรียนทำงานส่งครู และครูก็ตรวจอยู่บนนั้นแหละครับ แล้วก็สามารถให้คะแนนกันได้ บางครั้งคุณครูก็ถ่ายเป็นรูปภาพ สามารถจัดได้เลยครับว่าจะส่งไปให้พ่อแม่ผู้ปกครองคนไหน ที่เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในคลิป หรือคนที่อยู่ในภาพ อันนี้ก็เป็นกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา มีหลายวิชาครับที่เรียนไม่ได้นะครับ กีฬาศิลปะก็เรียนออนไลน์ไม่ได้เช่นเดียวกัน ผมว่านะครับในฐานะที่ผมเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองคนหนึ่ง รู้สึกว่าทำได้ดีมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ และนี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มาถึงวันนี้เลยนะครับ ถ้าโรงเรียนไม่ได้เตรียมความพร้อมกับการเรียนการสอนกับการใช้เทคโนโลยีในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับ โรงเรียนนานาชาติเองมีงบประมาณเพียงพอ มีบุคลากรที่มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ และมีการปรับตัวทั้งบุคลากรทางการศึกษา ทั้งเด็กนักเรียนเองก็มีความพร้อมในการปรับตัว และเครื่องไม้เครื่องมือ ก็มีพร้อมเช่นเดียวกันในการเรียนการสอน นั่นทำให้การเรียนการสอนของ ไอ เอส บี ที่ใช้ออนไลน์เข้ามาเต็มรูปแบบนั้น มีประสิทธิภาพได้อย่างพึงพอใจพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเรา นี่คือ New Normal หรือว่าความปกติในรูปแบบใหม่ ซึ่งเราต้องปรับความคิดของเราให้เข้ากับมันด้วย ไม่ใช่เอาแต่อยากจะได้อยากจะได้ มันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องได้ในสิ่งที่มันเป็นไปได้เท่านั้นครับ และแบบนั้นแหละครับก็ทำให้ทั้งโรงเรียนทั้งคุณครู ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง ทั้งเด็กนักเรียนก็เดินร่วมทางไปพร้อมๆกันได้ และนี่คือการแกะรอยความสำเร็จในการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนนานาชาตินะครับ เอามาให้เห็นเป็นตัวอย่างครับ โรงเรียนที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่เป็นโรงเรียนสัญชาติไทยนั้น อาจจะต้องมีการเตรียมการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ เห็นตัวอย่างดีๆแล้ว เราก็ต้องเดินรอยตามนะครับ